สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ยิปซีโอสิริกร
โอ้สิริกรครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท๊อปและท่านอาจารย์โอ
อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ผมอาจารย์ท๊อปณเมตตรามหานิยม ก็มาเหมือนเดิมครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ นะ
เมื่อแชร์แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่น
แชร์แล้ว ชี้แรนคำถาม
คำถาม
นะก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท๊อปและท่านอาจารย์โอ้ ผู้มาเป็นประธานก็มาแล้วเหมือนเดิมนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะเข้ามากันได้นะครับนะ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะถามได้ก็ตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะ รายการของเราเป็นรายการที่ได้รับความนิยมสูงสุดสุดขีดพิเศษ นะ มาได้
ใส่ไข่ เทพมาเอง
นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะครับนะ ผมอาจารย์ท๊อปครับผู้ดูแลรายการนะครับนะ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะ
แชร์แล้วชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
นะ เข้ามากันได้นะครับนะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมดูที่คำว่าสดครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่าพวกเรายังอยู่นะเพราะฉะนั้น คำถามถามได้ตอนนี้ครับช่วยกดแชร์ออกไปด้วย
บางทีนะ ใจเราก็อยากจะนอนตอน3 ทุ่ม
นะตอนนี้ก็จะเดี๋ยวก็ได้นอนแล้วครับนะเดี๋ยวทำนี่เสร็จแล้วก็ไปนอนได้เลยนะ
ไม่ได้
กดแชร์นะครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสดนะสดด้านบนครับถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าเรายังอยู่นะครับนะถามเข้ามาได้ครับกดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ จริงๆแล้วแชร์เดียวก็หรูแล้วค่ะขอให้แชร์เถอะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้น
มาแล้ว นะลูกค้าคนแรกมาแล้ว
มาเดี๋ยว มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเอาไม่เอาไม่ดูแล้ว อ่ะไหนนะคุณอะไรอ่ะ คุณอินใช่ไหมคุณอั๋น ความรักจะมีใครเข้ามาบ้างไหมครับ คุณอั๋น
ถ้ามีก็เจอคนฉลาดนะครับนะน่าดูเลยแหละ นะ ถ้าเจอก็เจอคนฉลาดกว่าน่าดูเลยแหละ
ที่ ตอนนี้ชีวิตหนูเป็นอย่างไรเปล่าคะ
คือให้ดูทั้งชีวิตเลยผมดูแค่ใบเดียวดีหรือร้ายแค่นั้นนะ อ่ะจนครับพูดตรงๆครับให้เก็บเงินเก็บทอง
ค่าใช้จ่ายเยอะมากกว่ารายได้นะคะ
นะให้ระวังครับ
จริงๆไพ่ใบนี้ไม่ค่อยอยากให้บอกตรงๆว่าจนแต่ว่าบอกว่า ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้แค่นั้นแหละเนี่ยแค่นั้นก็นะ
มันสูง มาครับนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์ออกไปครับเพียงคนละ
999 แชร์
9,099 แชร์ และนี่ครับติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ตามนี้ครับ
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด แล้วก็ จำหน่ายเทวรูปเทพ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID ราย AJTOP16 ครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับถ้าใครต้องการดูดวงแบบส่วนตัวนะมา ชื่ออะไรแอน
เดี๋ยวก่อน ทำหน้าที่นะคะ แอนสุขภาพเป็นอย่างไรคะ
ยังแข็งแรงอยู่ครับพูดตรงๆนะ ยังแข็งแรงอยู่ ยังไปได้ต่อครับนะมันเหมือนยังแข็งแรงอยู่ยังไม่เป็นไร มา
ขยับตัวบ้าง
นะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับนะเวลาตอนนี้
ขยับขยายขยับตัวยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะบางที
เหลือเวลาอีก4 นาทีกว่านะครับนะมาครับนะ4 นาทีครึ่ง ก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ขอบคุณค่ะ
ท่านอาจารย์โอ้เนี่ย
อะไรคะ
ผู้เป็นประธานของเราเนี่ยท่านก็ได้ มา ดูดวงนะทุกคืนครับนะ
ทุก
ที่
น่าจะเปลี่ยนมาทำกลางวันบ้างอะหรือว่าเย็นๆกลางวันก็นอน
ก็ทำไปเรื่อยครับนะ <laughs> ถ้ามัน
กลางวันนอนกลางคืน
นะทำอะไรไปเรื่อยครับนะ มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์แชร์ได้แล้วก็ถามเข้ามาได้ครับนะคนละ1แชร์ก็ได้เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ ก็ช่วงนี้อยู่ว่างๆก็สวดมนต์สวดพรเจริญสมาธิกันให้มากนะ
อืม
ไม่งั้นมันอยู่ลำบากนะครับในยุคโควิดแบบนี้นะต้องมานั่งสวดมนต์สวดพรเสริมดวงเสริมราศี
อืม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอนะ
โอ้อยากจะสวดมนต์วันนี้โอ้พูดไม่ค่อยออกเลยเพราะว่ากรดไหลย้อนมันจุกที่คอ
แล้วแต่ตามสบายครับนะ
แต่ว่าโอ้จะพยายามสวดหลังจากนี้แล้วกัน
ไปนะ
อาบน้ำแล้วก็ก่อนนอนจะสวดอยากสวดแต่ไม่รู้ได้สวดปะ
เสริมดวง เสริมราศี ก็เข้ามากันได้นะครับนะดูที่คำว่าสดครับถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะจริงๆแล้วยุคนี้อาจารย์ท็อปเคร่งครัดมากเลยว่าอาจารย์ท็อปต้องบอกคนว่าให้สวดมนต์กันมากๆเลยนะคะ
ก็แล้วแต่ครับนะเป็นวิบากกรรมครับนะโลกตอนนี้ก็หากินลำบากหนึ่งแหละคนที่ไม่มีบุญนะ จากโลกไปก็เยอะ นะ น่าลำบากใจนะ ตนอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะถ้าเราจะไปพึ่งพาใครได้ก็คงจะลำบากนะจึงเจริญ
ตากระตุก
สติกันเอาไว้
ตาซ้ายกระตุก
นะจึงเจริญสติกันเอาไว้นะครับนะว่า
อ๋อโอ้ไม่ ไหวแล้ว
เวลาเราจะสร้างบารมีเนี่ยเรามีลมหายใจอยู่ในโลกก็เป็นเวลาที่ยังต้อง มีไว้ให้สร้างบารมีได้ครับนะเข้ามากันได้ครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับ เวลาของเราก็ยังพอเหลืออยู่อีก3 นาทีกว่าๆนะถ้าใครจะถามอะไรก็ถามได้นะถ้ายังไม่ถามก็ขอโฆษณาก่อน ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง
นะเสริมดวงเสริมราศีตามนี้ครับแล้วก็ถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตอนนี้ที่ยังมีคำว่าสดอยู่นะอ่ะนะถ้าหมดคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ครับถูกจำกัดเวลาเรามีจำกัดนะครับนะ แล้วผมครับตามนี้ครับนะก็ นะ รักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากรัดไว้นะ ผมเห็นนะเมื่อเย็นเนี่ย เดินเดินอยู่ข้างนอกเห็นคนไม่ใส่หน้ากากเดินมานะผมก็ไม่เข้าใจเขานะงงเหมือนกันนะว่าทำไมไม่ใส่หน้ากากเดินมา
ที่ไหน
ตรงริมถนนนั่นน่ะเป็นผู้ชายนะก็แต่งตัวดี
แล้วอ๋อแต่งตัวดีอ่ะ
เพราะว่าปัญหาคือถ้าไม่ใส่
เขาลืมหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวนะก็มีเยอะนะหลายคนที่ลืมนะเรื่องหน้ากากเพราะว่า
อาจารย์โอ้นี่ลืมประจำเลยไปอยู่ปากซอยแล้วอ้าวลืมหน้ากากกลับเข้ามาใหม่เมื่อก่อนจำได้ไหม
อาจารย์โอ้เสริมดวงเสริมราศีนะครับเข้ามากันได้ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสได้ไปแล้วค่ะตอนนี้อยู่แต่บ้านตลอดเลยดี
ดีแล้ว
มีแต่คนบอกว่าดีค่ะดีแล้วดีค่ะอยู่กับป้านเหรอดีค่ะอะไรเหรอ
ก็แชร์ออกไปไงเพียงคนละ 9,999 แชร์ไงนะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่น
แชร์แล้วชื่อเล่น
คำถามนะ
คำถาม มาแล้ว
เวลา
ไม่ใช่อาจารย์ท็อปด้วย
นะเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะตอนนี้ก็
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดแชร์เพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะเอาเข้ามากันได้ครับ
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
นะ กดแชร์ออกไปก่อนนะครับแล้วถามกันได้ครับไม่ใช่เข้ามาแล้วไม่ถามนะครับเราอยู่จำกัดนะครับนะ
ไม่ได้อยู่ทั้งคืนนะแต่ใครเห็นสดสีแดงขึ้นนะคะรีบถาม ก่อนที่คำว่าสดสีแดงจะหายไปนะคะเราก็จะไปกันแล้วนะคะ
นะก็จบรายการวันนี้นะ
เหลือหลายคนเลยนะคะถ้าถามเลยเดี๋ยวเราจะตอบให้ค่ะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ รอพิมพ์กันมานะคะมา
เอาละเวลาหมดแล้วนะครับนะ
เดี๋ยวว่ามันเข้ามาแล้วมาดูนี่ตัวอะไรวะเนี่ยสองตัวกำลังทำอะไรกันอยู่ไม่ยอมถามนะที่เอาแต่ดูนะคะไม่ยอมถาม
เอาละเวลาของเราก็จะหมดแล้วนะ
นั่นสิ
ก็ถือว่าหมดเวลาลงแล้วก็ไปแล้วครับนะ
วันนี้ลา